โครงการที่ผมเสนอ เป็นครั้งแรกที่นำคนเวียดนามไปขึ้น Everest ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเวียดนามด้วย ซึ่งผมต้องขอยกย่องคุณเตียนไว้ณที่นี้เลยว่าสุดยอดจริงๆ ใจนักเลงมาก แม้ว่าขณะที่ตอบตกลง แกยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาสปอนเซอร์ที่ไหน ผมรับจ้างเป็นที่ปรึกษาวางแผนรายการเวียดนาม Spirit to the World เริ่มตั้งแต่ตุลาคม พุทธศักราช 2550 รายการเพิ่งจบไปเมื่อปลายสิงหาคม พุทธศักราช 2551 นี่เอง จากนั้นก็เริ่มดำเนินการคัดคนไปขึ้นยอดเขาต่างๆ และสุดท้ายก็ไปขึ้นจุดสูงสุดของโลก ก่อนเดินทางไปขึ้น Everest ผมไปเฝ้าสมเด็จพระเทพอีกครั้ง คราวนี้ไปขอทั้งพระราชทานพรและทูลลาพร้อมๆกัน ทูลลาในกรณีที่อาจจะไม่ได้กลับมาได้อีก พระองค์ท่านพระราชทานธงมา2ผืน ทรงรับสั่งว่าเพื่อปลิวด้วยผืนหนึ่ง และยังจำคำรับสั่งของพระองค์ที่ว่า เอาใจช่วยนะ ทำให้สำเร็จ เป็นกำลังใจผมมากที่สุด ทีมเรามีผม น้องๆชาวเวียดนาม3คน และแบรด เคลเมน ช่างภาพอิสระชาวอเมริกัน รวมทั้งหมด5คน ในทีมก็ช่วยเหลือกันอย่างดี ผมว่าร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆ เมื่อเราไปอยู่ในสถานที่ยากลำบาก พอถึงเวลานั้น พลังแฝงในร่างกายก็จะแสดงออกมาเอง แต่ต้องพึ่งปัญญาและความรู้ด้วย เพราะฉะนั้น ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นก็แก้ได้ ทั้งนี้ ปัญหาต่างๆ นักปีนเขาทุกคน ก็ต้องประสบเหมือนๆกัน จึงต้องศึกษาให้ละเอียด คำว่า ขึ้นไม่ได้ และกลัวจะขึ้นไม่ถึง ไม่เคยมีอยู่ในหัวผมเลย มีแต่คิดว่า เมื่อขึ้นไปถึง แล้วจะทำอะไร คิดแบบนี้จริงๆ ไม่ใช่ว่าขึ้นได้แล้วมาคุย ผมยอมตายแล้ววันนั้น คือถ้าไม่ได้ก็ไม่ลง ไม่เคยท้อแม้แต่วินาทีเดียว แม้ขาก้าวไม่ออก แต่ใจเต็มร้อยนะครับ คิดอยู่เสมอว่า พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังอยู่ไหม ธงที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ยังอยู่ไหม ขึ้นไปจะมีเมฆหมอกมาบังหรือเปล่า เชอปาจะถ่ายรูปเราได้ไหม จะหลุดโฟกัสหรือเปล่า กังวลมากกว่าการปีนเขาเสียอีก เป็นวันที่อากาศดีมากๆ ปกติ บนยอดเขา อุณหภูมิอาจจะติดลบถึง 40 องศาเซลเซียส แต่วันที่ผมขึ้นเนี่ย อุณหภูมิแค่ราว 10 องศาเซลเซียส มหัศจรรย์มากๆ แดดเปรี้ยงเลย เรียกได้ว่าอากาศดีที่สุดในรอบปี ทำให้ได้อยู่บนยอดประมาณ 30-40 นาที เดินไปดูมุมก่อน สอนให้เชอปาถ่ายรูป แล้วผมก็นำพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชูขึ้นเหนือหัว เอาธงมากาง ชูป้ายทรงพระเจริญที่ทำมา ที่น่าประทับใจคือ ขณะชูพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ มีคนถามว่า รูปใคร อีกคนถามว่า รูปพ่อคุณใช่หรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่า ใช่ แต่ไม่ใช่พ่อผมคนเดียว เป็นพ่อของคนไทยอีก60 ล้านคน แล้วก็มีคนอินเดียตะโกนขึ้นมาว่า King of Thailand และมีคนตะโกนขึ้นมาว่า Long live the King แล้วคนตั้ง 30-40 คนบนนั้น ก็ยืนขึ้นปรบมือ คือเขาซาบซึ้งว่า มีคนคนหนึ่งทำให้คนอื่น เพราะไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน เนื่องจากส่วนใหญ่ทุกคนทำเพื่อความท้าทายของตัวเอง แต่เราเป็นคนแรกที่ทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมรู้สึกซาบซึ้งมากๆ หลังจากนั้น ผมก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจนจบเพลง